นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE ก็ได้พูดถึงการเตรียมรับมือกับพายุคาจิกินะคะบอกว่าพายุตัวนี้ขณะนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวมาถึงประเทศลาวแล้วก็จะเข้าประเทศไทยเนี่ยค่ะ 26-30 สิงหาคมนี้โดยจะเข้าบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังเฝ้าระวังอยู่แล้วก็ได้ประเมินสถานการณ์ดูความรุนแรงแล้วว่าเมื่อมาถึงประเทศไทยจะเป็นยังไงเพราะจะกระทบกับ2ส่วนนะคะนั่นก็คือพื้นที่ภาคเหนือเช่นจังหวัดน่านแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะคะมีหนองคายบึงกาฬนครพนมซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดีก็ได้จัดตั้งศูนย์ติดตามพายุดังกล่าวอย่างใกล้ชิดแล้วด้วยนอกจากนี้นะคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ก็ได้มีการตั้งศูนย์ล่วงหน้าเพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์แล้วที่จังหวัดน่านหนองคายขณะที่ภาคอีสานสิ่งที่กังวลท่านก็บอกว่าก็คือเรื่องของพายุที่จะมีลมแรงตอนนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้แจ้งเตือนประชาชนเรียบร้อยแล้วรวมถึงเตรียมรับมือกับพายุฟ้าฝนที่จังหวัดน่านนะคะโอ้ทางนู้นค่อนข้างหนักนิดนึงสำหรับปริมาณน้ำระหว่างพายุคาจิกิกับพายุวิภาเขาบอกว่าอะไรหนักกว่ากันนายประเสริฐเนี่ยท่านก็บอกว่าเส้นทางของพายุเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะแต่ว่าพายุคาจิกิเนี่ยจะมีแนวที่ต่ำลงมาจึงกำลังประเมินสถานการณ์กันว่าเมื่อเข้าประเทศไทยเราแล้วเนี่ยความเร็วความแรงมันจะเป็นยังไงและยืนยันว่าการเตรียมพร้อมจะสามารถดูแลประชาชนได้ตอนนี้เนี่ยเรื่องการเตรียมการอพยพประชาชนกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็ได้สั่งการไปหมดแล้วด้วยโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นหัวหน้าศูนย์จึงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดอ้อแล้วก็เขามีอันนี้ด้วย หน่วยงานภาครัฐนะคะยกระดับการเตรียมรับมือกับคาจิกิที่คาดว่าจะกระทบกับหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะเหมือนกับมีการเปิดเป็นศูนย์ให้ความช่วยเหลือนะคะแต่ละศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งเขต2เขต16แล้วก็เขต15นะคะแล้วก็ผลกระทบทางด้านการเกษตรตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรช่วง 26-27 สิงหาคมเกษตรกรควรระวังอันตรายจากลมแรงฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากอิทธิพลของไต้ฝุ่นนะคะคาจิกิแล้วก็แนะนำเกษตรกรดูแลระบบระบายน้ำในแปลงเพาะปลูกด้วยเฝ้าระวังโรคพืชที่อาจจะเกิดจากเชื้อราเสริมคันดินป้องกันน้ำท่วมในแปลงปลูกไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ